ไปดูเรื่องของพ่อดอกมะลิเป็นไงมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมจากเมื่อวานนี้
ครับ ครับ อืม ก็
ซื้อหุ้นคืน ห้า บาทใช่ไหม
ครับ อือฮึ
เอ่อแล้วก็มีแจกวอร์แรนต์สองต่อหนึ่ง
อือฮึ
วอร์แรนต์อายุ เจ็ด ปีราคาแปลงสิทธิ์
ครับ
สาม บาท
อือฮึ
เดี๋ยวต้องทำการซื้อหุ้นคืนให้มันจบสิ้นกระบวนความเสียก่อน
ครับ
จึงจะมีการเดินหน้าในเรื่องของวอร์แรนต์ต่อไป ฉะนั้น
ครับ
มันก็เป็นโจทย์ละฮะที่ผู้ถือหุ้นของ JAS เอง
ครับ
ก็ต้องพิจารณาไตร่ตรอง
อือฮึ
คือจะขายคืนที่ ห้า บาท
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ขายทั้งจำนวนนะ มันแค่สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อา อือฮึ
ที่เขารับซื้อ
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีผู้ไปแสดงความจำนงขายเท่าไหร่
อือฮึ
อ่าแล้วเขาก็จะคิดนะฮะเปอร์เซ็นต์นะฮะตามจำนวนที่ไปขาย
ครับ อือฮึ
อีกครั้งหนึ่ง ก็ขายไม่ได้ทั้งจำนวนนะ แต่มันก็ชวนให้คิดไง จะขายไหมห้าบาทได้บางส่วน
อืม
แต่ถ้าขายไปเนี่ย
ครับ
ก็จะได้รับแจกวอร์แรนต์น้อยลงนะ
อืม อา ๆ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  ได้น้อยลง เพราะ ส พอหุ้นหายไปไง
ไอ้ครั้นจะไปคิดว่าเอาวอร์แรนต์เลย
ครับ
คิดไปคิดมาเฮ้ยก็แอบเสียดายนี่ขายบางส่วนได้ตั้ง ห้า บาท
อืมเออ
อ่า นะครับผมว่าทั้งหมดตรงนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่
ๆ ครับ
ทุกท่านที่ถือหุ้น JAS จะต้องไปตัดสินใจ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันจะมีโจทย์ให้ต้องขบคิด
อือฮึ
อย่างเข้มข้นมากขึ้น
อือฮึ
ไม่ใช่โจทย์ใหม่นะ เป็นโจทย์เดิมแหละ แต่เรายังไม่รู้ไง
ครับ อือฮึ
ว่าพอใกล้ช่วงที่จะมีการรับซื้อหุ้นคืน
อืม
ซึ่งเริ่มตั้งแต่
อ่า ยี่สิบสาม เอ๊ย ยี่สิบห้า มิถุนายน
ยี่สิบห้า มิยอ
ครับ
คือไปถึงวันนั้นเนี่ย
อือฮึ
ราคาหุ้น JAS มันจะถีบตัวขึ้นไปสูงกว่าในปัจจุบันนี้หรือเปล่า
อืมอา
เพราะถ้าถีบตัวขึ้นไปสูงกว่าในปัจจุบันนี้แล้วเข้าใกล้ ห้า บาท
ครับ
นะฮะ สมมติไปอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ แล้วกัน
อือฮึ
ผมว่าการที่ขายได้ ห้า บาท แต่ขายได้แค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
กับ สี่บาทห้าสิบ แต่ถ้าขายบนกระดาน
อือฮึ
ได้ทั้งจำนวน
อืม
ผมว่าวันนั้นน่ะคนจะเริ่มคิดละ
อืม
งั้นขายไปก่อนเลย วอร์แรนต์เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ อา เออ
อย่างนั้นหรือเปล่าคือมันไอไอไอการที่มันต้องมาพิจารณาไตร่ตรองเนี่ย
เออครับ อือ อือฮึ
มันก็จะต้องคิดให้มันถี่ถ้วนมากขึ้นคือโจทย์มันยากขึ้นอะว่าง่ายๆ
อืม เออ ๆ ๆ และอีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจว่า หากสมมุติว่าราคา ณ ตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้เท่าไรนะ แต่หากสมมุติฐานว่าขึ้นไปใกล้ ๆ ห้า บาทเอาสักสี่บาทห้าสิบ
อืม
คุณวาฮะ ถ้า สี่บาทห้าสิบ มันก็มีอีกกลุ่มก็คิดเยอะอีกเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ถ้าขายไปก็ได้ส่วนต่างประมาณสัก ห้าสิบ สตางค์นะ โดยเฉลี่ยนะ
อืม
เอ๊ะ มันก็หันมาดู เอ้ย ถ้าเราเก็บ เราเก็บไว้เพื่อรับวอร์แรนต์ล่ะ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ราคาแปลงสิทธิ์ สาม บาท
อืม
สาม บาทนี่ถ้าเทียบกับราคาถ้าสมมติฐานขึ้นไป สี่บาทห้าสิบ อุ้ยส่วนต่างมันเยอะนะ บาทกว่าๆเลยนะคุณวาฮะ
ครับ
เออ บางคนอาจจะมองตรงนี้ได้ เอ้ย อย่างนั้น ถือไว้ รอ วอร์แรนต์ ดีกว่าไหม เพราะเอาเอา วอร์แรนต์ เพราะได้มาฟรีถูกไหมฮะ แล้วก็ วอร์แรนต์ ไปขายถ้าถ้าคิดมูลค่า วอร์แรนต์ ถ้าณราคาที่ สี่บาทห้าสิบ จริงๆโอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เยอะกว่าที่จะขาย คืนให้กับตัวของจัสมินหรือเปล่าเอออันนี้ก็อาจจะลองดูนะฮะหลายๆคนอาจจะมีสมมติฐานที่แตกต่างกันเพราะต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ
ก็ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่
อือฮึ
เหล่าท่านใครมีหุ้น JAS ก็ต้องไปขบคิดกันเอา
ครับ
นะฮะแต่ไอ้แง่ของในแง่ของการ วางราคาแปลงไว้ที่สามบาทเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าอันดับแรกเลยมันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาค่างวดของวอร์แรนต์เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันจะยิ่งทำให้ท่านต้องคิดมากขึ้นนะ
<chuckles> เออ
เพราะถ้าราคาสมมติมันไปสี่บาทห้าสิบ
ครับ
แล้วแปลงสิทธิ์แค่สามบาทเนี่ย
อือฮึ
มูลค่าวอร์แรนต์ที่มันตุนไว้เป็นฐานนะผมย้ำว่าเป็นฐานนะ
อือฮึ
ก็ป่าเข้าไปบาทห้าสิบแล้วนะ
อืมๆๆนั่นน่ะสิ
บาทห้าสิบไม่พอนะ
ครับ
อายุวอร์แรนต์มันเจ็ดปีใช่ไหม
ครับ
มันต้องคิดในแง่ของ time decay ที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
นั่นเองก็แปลว่ามันจะต้องสูงกว่าบาทห้าสิบหรือไม่อย่างไร
เออ
เพราะมันต้องคิดลดหลั่นลงไปไง
อืมๆๆอาใช่
เรื่องของ time decay ก็เหมือนกับมัน
อา
add on premium กลับมาที่ตัวมูลค่า
อาๆๆใช่
คือ warrant เนี่ยด้วยสูตรคำนวณมันสลับมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆนะฮะแต่อย่างที่บอก
อือฮึ
long story short เนี่ย warrant ตอนเข้าตลาดแรกๆด้วยหลักการของ warrant นะ
ครับ
มันจะต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า out of the money
อืม
out of the money ก็คือ
ครับ
เมื่อไปคิดคำนวณราคาวอ
อือฮึ
และบวกกับตัวของราคาในการใช้สิทธิ์
อือฮึ
อ่ามันจะต้องสูงกว่า
ครับ
ราคาหุ้นแม่บนกระดาน
อา
แบบนี้เรียกว่า out of the money
อาๆ
แต่ out of the money กรณีนี้ดี เพราะทำไมฮะ
ๆครับ อือฮึ
คนที่ได้รับจัดสรร warrant เนี่ย
ครับ
ได้มาฟรีไง
อา
แปลว่าไอ้มูลค่าวอมันยิ่งสูง เพราะว่าไอ้ตัวราคาแปลงมัน fix อยู่แล้ว
อือฮึอือๆๆอา
ถูกไหมฮะ แล้วพอเวลาผ่านไป
ครับ
อันนี้มันก็เริ่มเข้าในสูตร time decay ละ
อือฮึ
มันจะค่อยๆเข้าสู่ ภาวะที่เรียกว่า in the money ไปมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น
อือฮึ
จนเป็นระดับที่มันสมดุลกันกับราคาหุ้นแม่
อาๆๆๆๆๆครับ
อ่าอันนี้ไม่นับเรื่องแรงซื้อแรงขายหากว่ามีการเก็งกำไรในตัวของ warrant กัน
ครับ
ในอนาคตนะแต่ถ้าเอาด้วยหลักการตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้น มันถือว่าเป็น หมัดเด็ด
อือฮึ
ทางการเงิน ของ
<chuckles>
JAS ที่ก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งงานนี้นะผมว่า
ครับ
ดีไม่ดี
อือฮึ
เรื่องที่มีการเก็งประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการจ่ายปันผลเท่านั้นเท่านี้
อือฮึ
ผมว่าอาจจะตัดทิ้งไปได้เลยนะ
อือฮึ
เพราะการออกวอร์แรนต์มาในลักษณะนี้
ครับ
เป็นไปได้ว่าอาจจะออกวอ
อือฮึ
มาแทนการจ่ายปันผล
อ๋อ
แล้วแบบนี้บริษัทก็ไม่ต้องเอา
อะฮะ
กำไร
อะฮะ
นะฮะที่มันได้มาจากการขายสินทรัพย์ที่ยังเหลืออยู่เป็นจำนวนมากออกมาจ่ายเพราะจ่ายไปแล้วมันก็จบ
ครับ อือๆๆๆ
มันไม่ได้เอาไปสานต่อไม่ได้เอาไปต่อยอดถูกไหมฮะแต่ถ้าเก็บเงินนั้นไว้
อืมครับ ครับ
แล้วก็ไปสร้างธุรกิจใหม่
อา
แล้วก็ใช้ วิศวกรรมทางการเงินตรงนี้แหละ
อะฮะ
นะฮะแจกวอร์แรนต์แทนการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น
อืม
อันนี้เราตั้งเป็นข้อสังเกตนะ
อาๆๆๆๆครับ
แต่ก็ยึดโยงเอาองค์ประกอบทั้งหมดตรงนี้เพราะผมว่ามูลค่าวอร์แรนต์มันน่าจะ
อือฮึ
สูงพอสมควร
อืมๆๆอืม
แต่ได้มาฟรี
ได้มาฟรี
ถ้าขายปุ๊บก็กำไรทันที
อานะฮะเออนะฮะแล้วก็ที่สำคัญผมว่าเอ่อถ้ามันยังพอมีเวลาฮะสำหรับผู้ถือหุ้นเพราะว่าอย่าลืม ยี่สิบห้า มิถุนายนเป็นวันแรกนะฮะถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่เขามีการตั้งโต๊ะซื้อหุ้นคืนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด่านแรกก่อนผมว่า
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ยฮะก็คือปลายเดือนนี้นะครับเขาจะมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของ Jasmine เนี่ยผมว่าตรงนี้แหละ ผู้ถือหุ้นอาจจะต้องดูทิศทางนะครับว่าโอเคล่ะธุรกิจใหม่ของ Jasmine ที่จะมาทดแทน สาม บี บี เนี่ยจะคืออะไรนะฮะจะมีการลงทุน
อืม
ธุรกิจอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะอย่างที่ก่อนนั้นนี้ที่มีข่าวสารออกมาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดตกลงมันมีอะไรบ้างตรงนั้นเพราะว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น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 ข้อมูลในการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเจียดขายหุ้นบางส่วน ในการในการขายหุ้นคืนให้กับจัสมินไหมหรือว่าจะถือหุ้นต่อไปไม่ขายแล้วแต่รับวอร์แรนต์เพราะอนาคตมันมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนอันนี้ผมว่ารอ
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนอีกครั้งก็ได้ผมว่าน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ